สบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคน นี่ก็พบกับสนางพาแซ่บคือกันเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็มาเบิ่งบ่าวอุ้มสิเฮ็ดก้อยปลาเด้อพี่น้อง บ่าวอุ้มสบายดีแน่
สวัสดีน้อง
มิวเฮ็ดหยัง
น้องเมว
สบายปานาอา
มันมา
สบายดีจ้ะป้าลุง
เพิ่นก็ยืนชมเบิ่งพ่อซอยนะสินปลาอยู่
หอดหอดกินข้าวแล้วแล้วก็เมื่อบ้านเนาะพ่อเนาะ
บ่
เออ
ถามเมืองเพิ่นก่อนเข้าบ้านยังเข้าได้เฮาก็เมื่อ
เออถามเพิ่นเพิ่นโทรมาถาม แม่ใหญ่ก่อน เพิ่นยังให้เข้าบ้านบ่
พี่มันอยู่ไกลเฮาบ่ได้หาเงินนะมื้อแนวกิน
อืมรถเพิ่นก็บ่ให้แล่นแล้ว สินปลาก็ขาวงามๆพี่น้อง
รถก็บ่ให้แล่นแล้วบ่แม่
แม่น
สดตัว หอดกินข้าวแล้วแล้วก็เมื่อบ่พอ
แม่นกินข้าวแล้วแล้วก็เมื่อ
เย่เย่
สิพากันเมื่อบ้านแล้วพี่น้อง
ทางเบิ่งก่อนถามเบิ่งก่อน
จอยอันนี้แล้วแล้วก็เมื่อเนาะแม่เนาะ
คันเขาบ่ได้ก็บ่ได้เมือเนาะพ่อเนาะ
เราต้องโทรถามเบิ่งทางบ้านก่อนเนาะ ว่าเพิ่นให้เข้าบ่หรือว่าเพิ่นบ่ ให้เข้าคันเพิ่นให้เข้าเราจั่งพากันเมื่อ
ถ้าโทษ
เริ่มล็อกดาวน์แล้วพี่น้องรอบสาม
โทรถามแม่ใหญ่ก่อนบ่แม่
แม่นโทรถามแม่ใหญ่อยู่บ้านก่อน
น้ำดีกว่าครับผม ไม่มาอาบน้ำ
เฮาสิมาหลิ้นกับควันตา
สิ้นปลาขาวงามอะเลย ใสๆพี่น้อง
เฮาสิมาหลิ้นกับควันตา
ฮาฮาจิลินน้ำฮาจิมาฮาจิมาหลินน้ำเย็นจัง
บ่อุ้มโซฟีเมอร์อีกมื้อนี้ ก้อยปลาแซ่บๆก็มังหงทางหลังกะดกแล้วพี่น้อง
แม่
หมากก็หลายๆเลย สนางก็เอาเสือห่มไว้ ให้มันดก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 มันจังหน่วยใหญ่เด้อพี่น้องเอาเสือห่มไว้เมียน
ปูจักแม่เด็ก
ผักกินกับกะสนางกะล้างไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องหลายชนิดอ๋อ กินกับก้อยปลา หลายๆพี่น้อง นี่เราก็บีบมะนาวลงไปเลยพี่น้อง วันนี้เราก็คั่นให้เข้า กับน้ำมะนาวเลยพี่น้อง แล้วเราก็จะหมักปลาไว้น้อยหนึ่ง สิ้นปลาเราก็เริ่มสมัดแล้ว
ถั่วที่ใหญ่มาดูไว้
บัดนี้เราปั้นเอาน้ำแล้วก็เราสิเอาไปเฮ็ดน้ำแจ่วเด้อพี่น้องเราจะไปอุเฮ็ดน้ำแจ่วตัวนี้ค่ะ เราก็ได้มาเอาะน้ำ อันนั้นเด้อพี่น้องน้ำส้มเฮ็ดแจ่ว แล้วก็มีหนังแล้วก็พื้นท้องแล้วก็มีขี้ปลาเราเอาะใส่นำกัน ส่วนตัวนี้เราก็จะปรุงเห็ดเป็นน้ำแจ่วเด้อพี่น้องเราก็เอาน้ำตัวนั้นเราก็มาถอกลงเลย
ไม่ได้ครับ
นี่พี่น้อง ถอกลงไปเลย ร่นให้เข้ากันนั่นเลย อืม ไม่ได้หักเอาหอมบัวลงไปเลยพี่น้อง อืมซีมมึงด้วยบ่เนี่ย อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้อง ก้อยปลาพันชิมมาพันกับน้ำแจ่วเด้อพี่น้องน้ำแจ่วเราเฮ็ด อุใส่หนังแหน่แล้วก็ขี้ปลา ส่วนตัวนี้ก็น้ำ ต้มปลาเด้อพี่น้องมามาพี่น้องมากินข้าวนำกันเมื่อสุกุสุคน สบายดีพี่น้องเมื่อสุกุสุคนกินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้อง กินก้อยปลาพันปลาเด้อกินนำกัน น้องใหม่กับน้องมิวเพิ่นก็อิ่มเลยรีบข้าวได้ปะ เพิ่นก็พากันกินอิ่มเลยอิ่มเพิ่นดอก มามาพี่น้องมากินนำกัน
สวัสดีพี่น้อง กินก้อยปลาพี่น้อง
มือสองคนเนี่ยพากันลุยก้อยปลา ลูกสาวก็พากันอิ่มแล้วนะ ผักรวมใส่ผักรวมหลายชนิด ครับจับพี่น้อง มาเริ่มมาเริ่มกินน้ำกันพี่น้อง
ไม่ออกแล้วรถพี่น้องเอ้ย เพิ่นประกาศล็อกแล้ว
ล็อกดาวน์เลยเนาะ
ล็อกดาวน์แล้ว คนโดยสารบ่ได้แล้วอยู่เรือนอยู่ซ่านแล้วบัดนี้
เมื่อบ้านก็บ่ได้บัดนะ
ว่าสิมาบ้านทางบ้านเพิ่นก็จักบ่ได้อีก เรียนเมืองบ่ได้ครับบ่จัก
เพราะว่าหม่อง หม่องชุมเฮาอยู่มันเขตสุ่มเสี่ยง
เออ
คนมาแต่ไทยหลาย
โอ้
ตัวอ่อนก็มีพี่น้อง อืมครับครับ
ครับ
ยังน้องมิว หืม ทำไมน้องมิวดินกำลังกล่องอยู่น้องเลย
ยังหยอกกันอยู่
เบิ่งมันกินน้ำอีก เยอะ
มากินน้ำ
กินน้ำให้พอกินไปใช่ไหม
เบิ่ง
ตักน้ำในกระติกค่ะลูก
น้ำให้บ่กิน
เอาจอกให้น้องอันหนึง ให้น้องเอามาให้พอจะเอามาให้แม่
ฝั่งบิดหูเฮา
ตักมาให้แม่น้ำเด้อ
มีเนื้อมีตังให้พอน้องมิว
ครับผม
หากินก่อนนะครับผม
<laughs>
ไม่ได้นะครับผม
ตักมาลูก อืมแล้วมันจะอ่อนไปเนาะ เอาป๊อป
อันนี้ครับครับผม
ขอบใจลูก
นี่นะครับผม
ตอนแรก
อ้าวคุณแม่
ขอบใจลูก
ผมภาษาอังกฤษครับ
หอน
แจวคุยได้ได้แจว
อืม
แจว ผักนางปลาใส่
หนังปลาแล้วก็ขึ้นท้องเนาะ
มา
เบิ่งดูครับ งัวงัวอย่างของเพื่อนไปเบิ่งดูลูก
อืม
เอาอะไรวะ
โดนๆจะกินขนมก็แซ่บพี่น้อง
แม่
กินบ่หรอก
จะอิ่มแล้ว บริปลาลุงแล้ว หืม บริปลาลุงก่อนนะ เอ้าบริปลาลุง
ทงกระอา
ระวังมันตำโต๊ะ
มื้อนี้ซอยน้องกินข้าวก่อนแต่เช้าพี่น้อง
<laughs> ลูกมาเลยกินรส
ลุกมากับพากันกินข้าวพ่อแม่กินแล้วเพิ่นอิ่มแล้ว
อืม แซ่บแซ่บ ตับปลานะ
น้ำมันเคย
บ่แม่นกอดนั่นบ่แม่นกอด
ดีเลย เอาอีกแล้วโทรศัพท์มาดีดี อืม ฮัลโหล เขาไม่ได้ขึ้นจังนะเขาเจ้าว่าเขาเจ้ามันมันหลอกเลยแต่ว่านั่นคือ เขาบ่ได้สั่น แล้วญี่ปุ่นยังบ่ได้หลอกบ่ เออ อืม
เอา ลงพี่น้องตักแจ่วนะมากิน
ดีๆดูมากูจะตอน
อืม
เนี่ยถ้ามึงเห็นดีๆนะกู
มาขึ้น
เนื้อของเผ็ดนะคะบอกเผ็ด
จับเอาดีๆเด้อ หามโคตร
อืมหอยแซ่บ อืม
คลิปนี้สาวนางขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสาวนางพาแซ่บเด้อจ้าพี่น้อง ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้อง